ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนาๆนะครับนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ผมน้าแจ็คนะครับผมก็ วันนี้ก็จะมา เอ่อ แนะนำนะครับ การทำกบยางใช้เองแบบง่ายๆนะครับผม ก็ มี เอ่อเพื่อนๆน้องๆนะครับ สอบถามกันมาหลายคนนะครับว่า อยาก ให้ทำกบยางให้ดูหน่อย อันนี้เป็นกบยางที่ผม ทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นกบยางแจ็คโซนะครับผม ก็สำหรับการตีปลาช่อนนะครับผม เอ่อ ปลาช่อนอ่ะมันจะไม่เลือกเหยื่อ มันจะไม่เลือกยี่ห้อ มันจะไม่เลือกที่ว่าเหยื่อราคาเท่าไหร่ มันถึงจะกัด มันกัดหมดแล้วครับ แต่ว่ามันต้องมีเทคนิค แล้วก็กบยางเนี่ย มันความหนาบางของมันมันต้องได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ เวลาปลามันกัดครับ มันกลืน เหยื่อนะ มันจะกลืนได้แบบ โดยที่มันไม่ระแวงเบ็ดนะครับ ถ้าหนาเกินไป มันกัดเข้าไปแล้ว ถ้ามัน มันเขมือบเข้าไปในในปากมันนะ มันมันรู้สึกว่ามันแข็งครับ มันก็กระโดดแล้วคายออกนะครับ
โอ้โห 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 เหยื่อตกแล้วกัด
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องกบยางกันนะครับ ก็สำหรับ กบยางแจ็คโซนะครับผม นี่นะครับ ความบางนะครับ ความหนาบางมันนะครับ แล้วก็ปากมันนะครับ ปากมันจะไม่ค่อย เอ่อ มันจะเหนียว เหนียวประมาณนึงเลยนะครับ เวลาปลากัดก็ อย่างที่เพื่อนๆหลายคนเขาเอาไปใช้นะครับ ก็โอเคครับ ก็ได้ตัวอยู่ ก็สำหรับการทำกบยางใช้เองนะครับ อุปกรณ์ก็ของเราก็จะมีนี่นะครับ มีสี เอ่อ มีน้ำส้มสายชูนะครับ อันนี้เละไปนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ทำ เอ่อ กบยางนะครับ ไม่ค่อยได้ออกใหม่ ออกก็ออกแป๊บๆนะครับ แล้วก็กลับมาทำงานนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ น้ำยางนะครับ ตัวนี้ผมจะ เอาผสมนะครับ ผสมกับ น้ำยางขาวกับน้ำยางใสนะครับ ในอัตราส่วนที่น้ำน้ำยางใสนี่เยอะกว่าน้ำยางขาวนะครับ ก็ถ้าเกิด ไม่รู้ว่าจะผสมยังไงนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ยางนะครับยางยางรัดข้าวรัดถุงแกงแล้วเนี่ยครับเอามารัดนะครับ รัด ก็ประมาณให้มันเยอะกว่า ก็รัดไปก็เทน้ำยางขาวลงก่อนนะครับแล้วก็เอ้ยเทน้ำยางใสลงก่อนนะครับแล้วก็เทน้ำยางขาวลง ก็เวลาผสมผสมเสร็จนะครับผสมน้ำยางขาวกับน้ำยางใสเสร็จ ก็กวนดูนะครับ กวนกวนให้เข้ากันอย่าไปกวนแรงนะครับ กวนแล้วก็ให้มันไหลประมาณนี้ ให้มันให้มันเนี่ยไหลประมาณนี้ พอเราได้แบบน้ำยางแล้วนะครับ ก็ผสมเสร็จก็ทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้เลยวันหนึ่งเพราะว่ามันจะมีฟองอากาศอยู่ข้างใน แล้วก็สำหรับสีเนี้ย ก็ ใส่สีลงไปเอ๊ะอย่างสีประมาณกระปุกเนี้ย ก็ขนาดเนี้ย ผมเทใส่หมดเลยครับก็ใส่น้ำยางขาวเอ้ย ใส่น้ำยางใส่นะครับ ลงประมาณสักครึ่งหนึ่งอะสักครึ่งอ่ากระปุกนี้นะครับ แล้วก็กวนกวนแบบให้ให้แบบเข้ากันเลยนะครับ พอกวนได้ที่แล้ว อันเนี้ยทิ้งไว้สองวัน สีมันจะ เวลาเราผสมมาเนี่ยสีมันจะแบบ สีมันจะสดนะครับสีมันจะ ได้นะครับ ถ้าเกิดเรากวนไม่ดีเวลาเราจุ่มลงไปนะ เอ่อมันจะเป็นด่างๆมันเป็น เป็นเป็นจางๆนะครับสีมันไม่สดเท่าไหร่ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสีเหมือนกันนะครับเป็นสีดำเอาไว้เขียนตาเขียนลายเขียนจุด โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อเป็นจุดที่ตรงตามันนะครับ นะครับเป็นจุดตาจุดข้างๆจุดอะไรเงี้ย ก็เอาไม้ลูกชิ้นก็ได้ครับตะเกียบก็ได้ครับ <coughs> แต่พอดีของผม ผมมีดอกสว่านนะครับผมซื้อมาทำเอ่อ พวกกบกระโดดนะครับมาเจาะไม้ทำกบกระโดดเงี้ยมันก็เลยเนี่ยมันก็เลยได้ตัวนี้เอาตูดมันนะครับตูดของดอกสว่าน จุ่มแล้วก็มาแปะเดี๋ยว จะสาธิตวิธีทำให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพ น้ำยางเนี่ยก็นี่นะครับน้ำยาง ข้างหลังเป็นแบรนด์ แบรนด์เขา ของคนอื่นเขานะครับก็โอเคนี่นะครับ ผสม ถ้าเกิดไม่เข้าใจนะครับก็ ก็กลับไปดู โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำลองดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึง โอเคครับ ก็เราจะมาถึงวิธีการการจุ่มนะครับการจุ่ม กบยางนะครับ ผมก็มันก็จะมีโมนอย่างนี้นะครับโมนแล้วแต่รูปทรงที่เราต้องการนะครับ บางคนก็อยากจะได้เป็นโมนทรงอื่นนะครับทรงที่ไม่ใช่ทรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นโมกบยางนะครับ อันนี้ขนาดสี่เซนนะครับอันนี้ของแจ็คโซครับกบยางแจ็คโซเขาครับ โอเค ตัวนี้คือน้ำยาง น้ำยางขาวกับน้ำยางใสที่เราผสมกันไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนน้ำเนี่ยน้ำใสๆเนี่ยคือน้ำส้มสายชูนะครับ เราจุ่มเพื่อ ไม่ให้น้ำยางมัน ไหลย้อยไปทางอื่นนะครับ พอเราจุ่มเสร็จจุ่มอันนี้เสร็จแล้วก็มาจุ่มนี่นะครับ แล้วก็มี น้องๆมี ที่สนใจในการทำกบยางนะครับ เขาถามผมว่า ผมเคาะกี่ครั้งผมเคาะแรงไหม ผมใช้นิ้วไหนเคาะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ บางทีผมก็ใช้นิ้วดีดนะครับ ใช้นิ้วเคาะใช้อะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเดี๋ยวดูกันนะครับเนี่ยจุ่มลงอ่านี่จุ่ม เนี่ยน้ำยางก็จะไหลประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จุ่มเสร็จก็ค้างไว้สักหน่อยนึงให้มันหยดแบบหยด แบบ หยดห่างๆนะครับแล้วก็ เคาะแค่นี้นะครับอ่าเคาะเคาะแค่นี้ พอเคาะอ่าเสร็จแล้วแล้วก็สะบัดนะครับสะบัดเพื่อเกลี่ย ให้น้ำยางมันไปตามอ่าตามมวลนะครับให้ความหนาความบางมันไปตามมวล แล้วก็สะบัด อ่าเนี่ย เคาะนะครับ แล้วก็เคาะ อ่าเคาะเสร็จ เนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่า จุ่ม น้ำส้มสายชูนะครับอ่า จุ่มฮะ แล้วก็ตากนะครับ ไม่ใช่ตาก เปิดพัดลมเป่านะครับ หรือว่ารอให้มันแห้งนะครับ ต้องให้มันแห้งหมดนะครับ ไม่ให้มีน้ำส้มสายชูลงเรืออยู่นะครับ ถ้ามันลงเรืออยู่ เวลาเราจุ่มครั้งต่อไปเนี่ย ผิวมันจะเป็น มันไม่สวยนะครับ ผิวมันจะไม่เรียบ ไม่ ไม่เนียนนะครับ โอเคครับ เนี่ยเราก็ได้เงี้ย เราก็จะทำอยู่อย่างเงี้ย อย่างน้อยๆอ่ะ ต้องมีประมาณหกรอบนะครับ ถ้าเกิดรอบสุดท้าย เราไม่ต้องจุ่มน้ำยาง เอ้ย เราไม่ต้องจุ่มน้ำส้มสายชูนะครับ ไม่ต้องจุ่มเลย เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเรา จุ่มสีนะครับ เอ่อ ที่เป็นเป็นขอบตรงนี้ เนี่ย ขอบตรงนี้นะครับ เนี่ย ขอบตัวเนี้ย ขอบตรงสี สีที่มันตัดกันตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะไม่เนียนนะครับ เนี่ย มันจะ คือรอบสุดท้าย เราจะไม่จุ่ม น้ำส้มสายชู แล้วก็จุ่มอย่างเงี้ย จุ่ม น้ำยาง จุ่มน้ำส้มสายชู แล้วแต่ว่าเราจะชอบหนาบางเท่าไหร่ แต่ อย่างน้อยๆครับ ให้ประมาณ ให้มีประมาณ หกรอบนะครับ โอเคครับ อ่า เมื่อเราจุ่มแบบนี้ได้หกรอบแล้ว แล้วทีนี้ นะครับ เก็บอันนี้ก่อน น้ำส้มสายชูยังได้ใช้อยู่นะ แล้วทีนี้ เราจะมาถึงวิธีการทำสีนะครับ สี เมื่อเรา จุ่ม จุ่มรองพื้นให้ได้ตามรอบที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะมาทำสีกันลองดูนะครับ สี นี่นะครับ สี สำหรับ ชุดนี้ อันนี้เราจะทำสีม่วงนะครับ เพราะว่าสีม่วงผมเหลืออยู่ ก่อนที่เราจะทำสีนะครับ กวนนะครับ กวนให้สีมัน ไม่ให้ผิวมันเหนืดมากนะครับ กวน กวน กวนสีก่อน อย่าไปกวนแรงนะครับ กวนแรงมันเป็น มันจะเป็นฟองอากาศ เวลาเป็นฟองอากาศมันก็ผิวงานแล้วมันจะไม่สวยนะครับ กวนนะครับกวนช้าๆนะครับ ดูนะครับว่าสีเนี่ยต้องหยดประมาณไหนสีมันต้องไหลประมาณไหนนะครับ แล้วกวนช้าๆนะครับเนี่ย สี เห็นไหม เนี่ยต้องไหลประมาณนี้ไหลให้มันไหลแบบ ไหลแบบลื่นๆหน่อยนะครับ ถ้ามันไหลไม่ลื่นมากมันก็จะทำให้เพิ่มความหนาครับอีก กบ ถ้าเกิดเน้นเน้นหนาช่วงท้องได้น่าจะดีครับดีเลยนะครับไม่ใช่น่าจะดี มันจะเป็นผลดีด้วย โอเคครับ นี่คือผลงานที่นี่คืองานที่เราจุ่มรองพื้นได้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะทำรวบๆให้ดูนะครับ ถ้าจะรอครับอันนี้จริงๆมันจะ มันนานนะครับ อ่าเนี่ย ทีนี้เราจุ่มนะครับเวลาเราจุ่มครับดูดีๆนะครับ อันนี้คือรอบรอบอ่ารอบสุดท้ายผมไม่ได้จุ่มน้ำยางไอ้ผมไม่ได้จุ่มน้ำส้มสายชูนะ ดูนะ ว่าผิวงานมันจะเนียนไหม นะ เดี๋ยวนะ พอจุ่มขึ้นมาอย่างนี้แล้ว แล้วก็สะบัดนิดนึงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวสะบัดสะบัดเหมือนเอ่อเราเกลี่ยสีนะครับ ผมจะปรับกล้องยังไงดีอะเนี่ย นะครับ สะบัด สะบัดให้สีมันออก เพราะว่าถ้าเกิดสีมันค้างมากอะ มันก็จะทำให้ ผิวด้านหลังมันหนาเกินไปนะครับ พอผิวด้านหลังมันหนาเกินไปเนี่ย เวลาปลากัด ข้างหลังมันจะไม่ยุบนะครับเวลาเราวัดปลามันจะไม่ยุบ พอมันไม่ยุบแล้วเบ็ดมันก็จะไม่แทงเข้าปากปลานะครับ จะทำให้เราพลาดโอกาสได้ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเนียนเลย นะครับมันจะเนียนอย่างนี้นะ ถ้าเราจุ่ม น้ำส้มสายชูตอนที่เราจุ่มรองพื้นไปนะครับ รอบสุดท้ายนะ ผิวตรงนี้มันจะไม่เนียนนะครับผิวมันจะเป็นขรุขระเส้นมันจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับสีจะไม่เป็นเส้นตรง เนี่ยพอเราได้อย่างนี้นะแล้วก็ เปิดพัดลมนะครับ สีตัวนี้เราจะไม่จุ่มน้ำส้มนะครับ พอเราจุ่มสีใหม่เราจะไม่จุ่มน้ำส้ม โอเคครับแล้วทีนี้ เราก็จะพักไว้อย่างนี้ครับเปิดพัดลมเป่าเลย เปิดพัดลมเป่าไป ให้แห้งนะครับให้ผิวมันแห้งเลย ขั้นตอนการจุ่มสีเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะเก็บออกไปก่อน แล้วทีนี้ เราก็จะมาดูวิธีการ การทำจุดทำอะไรอย่างนี้นะครับ การที่เราจะทำจุดนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละครับ คือ เราก็จะมี พอดี ผมไปซื้อ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไปซื้อสว่านนะครับเขาเลยแถมดอกสว่านมา แล้วช่วงนี้ก็เลยทำแต่กบยางอย่างเดียวผมก็ไม่รู้จะไปหา ไม้ตะเกียบหรือว่า ไม้เสียบลูกชิ้นที่ไหนนะครับเอามาทำ ตากบนะครับ ผมก็เนี่ยครับ มันกลมดีนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตา ตัวนี้จะเป็นจุด แต่จุดเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับเราจะไป ออกแบบเองหรือว่ายังไง นี่นะครับ เนี่ยจุดนี้คือจุดของตา ตาก็จะมีตาอยู่ สองสามชั้นเลยนะครับผม เมื่อเราสีมันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่ม เริ่มแปะตาแล้วนะครับ นะครับ โอเค ก็ใช้สีดำ ถ้าเกิดเราอยากได้ขอบตาสี สีดำสีเหลืองสีอะไรแล้วก็เอาไปประยุกต์เองนะครับ อันนี้ผมแค่ทำสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ เราจุ่มไม่ต้องจุ่มเยอะมากนะครับ เห็นไหมนะโอ้ ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้สี่ทุ่มกว่านะ <laughs> คนอื่นเขานอนหมดแล้วผมยังไม่นอนเลย เราต้องทำตอนกลางคืนนะครับเสียงมันจะเงียบดีแล้วก็แปะนะครับแปะ อ่าเนี่ยจะได้ประมาณนี้ แล้วมีจุดข้างๆอีก อย่าง น้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเขาจะจะออกจุดออกแบบจุดนะครับ อันนี้เอาไว้แปะข้างๆ อืม ชอบยังไงก็เอาใส่อย่างนั้นนะครับ เนี่ย เนี่ย เราก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย คร่าวๆนะครับ คืออันเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องทำลายอย่างนี้ก็ได้ เราอาจจะทำลายอย่างอื่นก็ได้นะครับ อาจจะเขียนลายแล้วแต่ว่าเราจะจินตนาการของเรานะครับ เนี่ย พอจุ่มอันนี้เสร็จปุ๊บ เราแปะ แปะจุดสีดำเนี่ยเสร็จนะครับ เพราะว่าจุดสีดำเนี่ยมันจะเป็นขอบมันนะครับ นะจะเป็นขอบมันอย่างนี้นะครับ พอเราจุ่มเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ต้องจุ่มน้ำน้ำส้มนะครับ เราไม่ต้องจุ่มน้ำน้ำส้มเลย เราก็ไปผึ่งลมนะครับ ผึ่งลมให้มันแห้ง พอมันแห้งเสร็จ สีดำ เสร็จแล้ว เราก็จะมานี่ครับ สีขาว สีขาวที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ที่เราจุ่มนั่นแหละครับ แล้วก็มาทำอีก เนี่ยแล้วทีนี้ พอเราไปตากพัดลมมันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ย ทีนี้จะถึงขั้นตอนที่เราต้อง มา ใส่ วงตานะครับ ถ้าอยากได้ตาขาวๆหน่อยก็สีขาว อยากได้ตาเป็น ตาข้างในมันตรงนี้นะครับ นะครับ ขอบตาตรงนี้นะครับ อยากได้สีขาวก็เติมสีขาว อยากได้สีทองก็แปะสีทองเข้าไป ลองดูนะครับ จุ่มไม่ต้องจุ่มเยอะนะครับ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองครับ ก็ชำนาญเอง เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะครับ มองมองไม่เห็น ทำตอนคืนนี่มองไม่เห็นเลย คร่าวๆนะครับ ก็เหยาะลงไปนิดนึง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องจุ่มน้ำส้มแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่จุ่มนี่สีขาวนี่ไหลหนีหมดแน่ โอเคครับ นี่ครับ จุ่มแล้วก็ต้องสะบัดออกนะครับ น้ำส้มนี้มันจะช่วยให้การอ่า อ่าไม่ให้น้ำยางมันไหลไปที่อื่นนะครับ มันจะช่วยให้น้ำยางแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรแข็งตัวเร็วขึ้นนะครับนี่นะครับ โอเค ก็เสร็จมาอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วนะครับผม พอเราไปจุ่มแล้วมันแห้งเรียบร้อยแล้วครับทีนี้จะเป็น ช่วงท้ายๆนะครับ การ แปะตาดำ ง่ายๆนะครับเป็นวิธีทำกบยางที่ง่ายๆเลย ทำใช้เองนะครับทำใช้เองทำตกเอง ผมเองก็ทำใช้เองครับทำแบบแล้วทีนี้ไปเจอเพื่อนไปตกปลาด้วยกันเนี่ยก็แบ่งให้เขาใช้ เพื่อนก็เอาไปใช้ก็บอกว่าโอเคมันดีเมื่อก่อนก็ ก็แบบ กบยางผมรุ่นก่อนๆนี่ก็แบบโอ้โห ใครเจอก็ฮาครับสายฮา นี่นะครับเราจะแปะตาดำ หยอดนิดเดียวนะครับแปะนิดเดียว เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ย คร่าวๆนะครับ เนี่ย เนี่ยก็จะได้ละ เนี่ยแค่นี้นะครับ พอเรารอให้มันแห้งเดี๋ยวมันก็ ตรงนี้เราไม่ต้องไปจุ่มน้ำส้มนะครับเดี๋ยวมันก็ยุบลงมันจะเป็นอย่างนี้เอง โอเคครับนี่เป็นกบเป็นเป็นวิธีทำกบยางง่ายๆนะง่ายง่ายง่ายจริงๆเลย เดี๋ยว ขออนุญาตกลับกล้องก่อน เป็นไงครับเพื่อนๆง่ายไหมครับการทำกบยางใช้เองง่ายๆเลยส่วนวิธีการ พันตะกั่วที่จะข้างในมันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยวิธีพันตะกั่วตัวเนี้ย ที่เป็นส่วนเอ่อเป็น หัวใจเลยก็ได้ว่าได้นะครับเป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน ของกบยางนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปดูวิธีการพันตะกั่วได้เลยครับ กบยางนะครับ เอาไปตีปลาแล้วปลามันกัดดีมากเลย เอ่อมันไม่เลือกหรอกครับว่ากบยาง เอ่อตัวนี้จะราคากี่บาทจะยี่ห้อไหน ปลามันมันกัดหมดนะครับ อยู่ที่ เอ่อมีเทคนิคด้วยมีวิธีด้วยการเอ่อเลือกหมายด้วย ตีปลามันต้องตีตรงที่มันมีปลานะครับ ตีมันตรงที่มันไม่มีปลา มันมันก็ไม่มันก็ไม่มีปลา มันก็ไม่ได้ปลานะครับต้องตีตรงที่มันมีปลานะครับที่สำคัญด้วย โอเคครับยังไงก็ ฝากติดตามฝากกด subscribe นะครับผมก็ฝากกดกระดิ่งฝากรับชมแล้วก็ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหน มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวผม ขอตัวไปนอนก่อนครับกบยางแจ็คโซนะครับ สุดยอดครับ